สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมฟุก Fast2fly นะครับ วันนี้ก็มารีวิวสินค้าประเภทพวกสารเคลือบเครื่องต่างๆนะครับ ก็วันนี้ตัวแรก ก็คือ โอเมก้า909 นะครับ โอเมก้า909 เนี่ยเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์ชนิดเข้มข้นนะครับทำจากพาราฟินกรุ๊ป4นะฮะข้อดีของโอเมก้านะครับก็คือข้อแรกเลยเนี่ยทำให้เพิ่มอัตราเร่งให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นไหล ปลายก็ลื่นนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 คือช่วยทำให้เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเงียบขึ้น แล้วก็แถมเพิ่มกำลังอัดได้ด้วยนะครับ อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆของโอเมก้านะครับ ตัวที่ 2 ที่จะรีวิวก็คือตัว Liqui Moly ครับ ATF Additive ตัวนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือทำให้ เกียร์เนี่ยเข้าเกียร์ได้อย่างแม่นยำขึ้นนะครับ นุ่มขึ้น แล้วก็มีสารเคลือบพวกระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ทำให้ลดความร้อนในห้องเกียร์ได้นะฮะ แล้วก็ตัวที่ 3 จะเป็น วินครับ ตัวนี้จะเป็นสารเคลือบเฟืองท้ายนะครับ แก้อาการเฟืองท้ายหอน นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ โดยทั่วไป basic ก็เหมือนกันก็คือเป็นสารเคลือบลงไปในเนื้อเหล็กนะครับ ก็เราก็ลดการอาการเสียดสีได้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Sado นะครับ EX 120สำหรับตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ง่ายๆครับก็เหมือนกันก็คือเติมลงไประบบน้ำมันเกียร์นะฮะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ Sado ก็คือหลังจากการผ่านการใช้งานไปแล้ว 1,500 กิโลเมตรนะครับ ตัวของ Sado เนี่ย จะไม่ได้เป็นฟิล์ม แต่ตัวเองจะแปรสภาพเป็นเนื้อเหล็ก แล้วก็ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อฟุกโดยตรงนะครับ ที่ 0911161179 หรือ Line ID นะครับ fast เลข2 fly ครับ fast to fly นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ